พื้นอะไรอยู่ spawn เนี่ยไม่ได้บินเลย
ไม่วิ่งก็เดิน
ไม่ได้เดิน
ไม่ได้เดินก็ไม่ได้เดินก็ตายซะ
ก็ไม่ได้เดินวิ่งอยู่เนี่ย
ไม่วิ่งเราไม่วิ่งก็เดินไม่เดินก็วิ่งไม่วิ่งก็เดินก็กระโดดก็บินอะไรก็ได้
ไม่ได้กระโดด
อุ้ย
ไอ
ไกลซะ
ไอแบงค์จะ
ตาย
TP มาทำไม
ไปใช้ดาบดิอย่าโกงดิ
อ่ะใช้ดาบก็ได้อ่ะ
ห้ามใช้ดาบห้ามใช้
ฟันด้าฟันด้า
ใช้มือต่อยกันห้ามเตะด้วย
ฟันด้าฟันด้าเจเจฟันด้าเลยเดี๋ยวให้เวลฟันด้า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 
ได้ไม่ได้
ฟันด้าเลยฟัน
ตัวน้ำของคามน้ำตัวน้ำ
ด้า ฟันด้า ฟัน
วอล์ก
ด้าฟัน
จากมุนวอล์กเลยดี
ด้า
ดีไม่เป็นไรครับ เรือไม่ลงไปแต่แอดเดียวครับดีเอา what the hell อย่ามาโกงดิ
โหไอแบงค์อะโกง TP มาเฉยเลยกำลังเดินเล่นใน spawn เลย
เอาเหรอ โอเคงั้นแสดงว่าต้องสลับชื่อ คือแบงค์แสดงว่าแบงค์ดึงพี่ต้าใช่ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ โอเค โอเคพอรู้แล้ว
โคตรแหลกอะ แบงค์ทำโห เปลี่ยนโหมดกลับยังไม่ได้เออได้ละ
อาเปะบินได้อาเปะบินได้
อืม
ไปดึง
พี่ต้าเห็นเจป่ะ
วิ่ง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 
ไม่เห็นนะ อ้อเห็นหลังไวๆละ
เนี่ย <laughs> เริ่มทำการเปิดศึกได้
ไม่โดน
แน่ใจนะ
ไม่โดนไม่โดน
พี่ต้าฟันเลด้า
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
เจลองบินดิ
เฮ้ยบินไม่ได้ว่าเป็นคนขี้หวงอ่ะ อย่าโกงเด้
ไม่ได้โกง
เป็นครีเอทีฟไม่นาตาย
ขี้ถีบอะไรเนี่ย
ครีเอทีฟเนี่ย
อ่ะอันนี้อัดคลิปอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูใน YouTube นะอ่ะอัดคลิปอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปดูใน YouTube
โม
เอาอัดคลิปอยู่เหรอพี่ต้า
เอออัดอยู่เนี่ย
ขี้โม
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับรายการแบงค์สร้างร้าน
โอเคสวัสดีครับคลิปก็แค่นี้นะครับ